I stay out too late. Got nothing in my brain. That's what people say. Mm-mm. That's what people say. Mm-mm. I go on too many dates, <laughs> but I can't make them stay.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ CMRU InBox พบกับแปม พิมพ์สิริจินาจันทร์ นักศึกษาภาควิชานิเทศศาสตร์ คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ พิธีกรรับเชิญในรายการ CMRU InBox ประจำสัปดาห์นี้กันค่ะ พบกันในครั้งนี้ทางรายการ CMRU InBox กลับมาพบกับคุณผู้ชม ด้วยเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้น ภายในรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่อีกเช่นเคยค่ะ และในครั้งนี้นะคะก็กลับมาพร้อมกับกระแสของการรักสุขภาพ ซึ่งจะเห็นได้นะคะว่า สมัยนี้ใครๆก็หันมาดูแลใส่ใจสุขภาพกันมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการออกกำลังกาย หรือแม้แต่การเลือกรับประทานอาหารนั่นเองค่ะ ในวันนี้ทางรายการ CMRU InBox จะขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพบกับอีกหนึ่งโครงการดีๆ เพื่อสุขภาพ ซึ่งจัดขึ้นโดย คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ ภาควิชาคหกรรมศาสตร์ คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ได้เล็งเห็นความสำคัญของการดูแลสุขภาพ โดยเริ่มต้นจากการเลือกรับประทานอาหาร จึงได้จัดโครงการดีๆ เพื่อส่งเสริมสุขภาพที่ดีแก่บุคลากร และนักศึกษามหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ ภายใต้ชื่อโครงการอบรมหลักสูตรระยะสั้น การทำอาหารเพื่อประโยชน์ต่อสุขภาพ ตามแนวคิดสุขภาพดี เริ่มต้นจากการเลือกรับประทานอาหารที่ดี ตามยุทธศาสตร์ในการพัฒนามหาวิทยาลัย ระยะ 5 ปี ปีพุทธศักราช 2557 ถึง 2561 ยุทธศาสตร์ที่ 5 ซึ่งกำหนดให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ เป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการสนับสนุนและสร้างเสริมสุขภาพ
โครงการนี้เป็นยุทธศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนะคะ เพื่อพัฒนาแล้วก็สนับสนุนเสริมสร้างสุขภาพให้แก่บุคลากรในมหาวิทยาลัยค่ะ สิ่งที่คาดหวังก็คือผู้เข้าอบรมเนี่ยได้มีความรู้มีทักษะในการประกอบอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เพื่อประโยชน์ของผู้เข้าอบรมเองนะคะ เพราะว่าปัจจุบันอาหารก็เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในชีวิตของเราค่ะ ที่เขาบอกว่ากินอะไรก็ได้อย่างนั้นนะคะ เราก็เลยอยากให้ บุคลากรหรือว่านักศึกษาในมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยได้รับประทานอาหารที่ มี ประโยชน์ต่อสุขภาพอะค่ะ อาหารเนี่ย พูดถึงเนี่ยเป็นหัวใจนะคะเป็นหัวใจของการดำเนินชีวิตเลยนะคะ สุขภาพเราจะดีหรือไม่ดีก็ขึ้นอยู่กับการรับประทานอาหารนะคะถ้าเราบริโภคอาหารที่มีประโยชน์นะคะครบ5หมู่นะคะสุขภาพของเราก็จะแข็งแรงนะคะร่างกายเราก็จะมีเรี่ยวแรงในการทำงานนะคะ ในการ ทำงานในกิจวัตรประจำวันของเราก็จะเป็นไปด้วยความราบรื่นนะคะสุขภาพดีนะคะแต่ว่าถ้าเราบริโภคอาหารที่ไม่ถูกสุขอนามัยหรือว่าทานอาหารไม่ครบหมู่เนี่ยมันก็จะทำให้เราเกิดโรคได้ค่ะ
คุณผู้ชมหลายท่านคงเคยได้ยินคำว่า you are what you eat สุขภาพของเราจะเป็นอย่างไรขึ้นอยู่กับอาหารที่เราเลือกรับประทานกันด้วยนะคะ ซึ่งโครงการนี้ค่ะก็ได้เปิดโอกาสให้ผู้ที่เข้าร่วมโครงการ ได้มีโอกาสเรียนรู้วิธีการทำอาหารเมนูเพื่อสุขภาพกันหลากหลายเมนูกันเลยทีเดียวค่ะ แต่ว่าจะเป็นเมนูใดกันบ้างนั้น ไปติดตามชมพร้อมกับเชฟของเรากันเลยค่ะ
ผมก็ได้เลือกสรรนำเมนูที่แบบว่าเป็นไทยผสมผสานเป็นฟิวชั่นนะครับ วันนี้ก็ยกตัวอย่างก็จะมีลาวิโอลี่ปลาอั่วสมุนไพรน้ำต้มยำนะครับ ก็คือเป็นการผสมผสานระหว่างไทยจีน แล้วก็เป็นเอาอาหารเหนือมาประยุกต์ใช้นะครับ ให้แบบเพิ่มมูลค่ามากขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นยำดอกขจรชีวจิตนะครับ ก็คือแบบ ทุกคนอาจจะคิดว่าดอกขจรรสชาติไม่อร่อย แต่วันนี้ผมก็ได้นำมาประยุกต์ใช้ เอามายำมาคลุกอะไรอย่างเงี้ยครับ ให้แบบมันดูน่าทาน การที่เราเลือกรับประทานอาหารแบบ เพื่อสุขภาพทำให้แบบเรานี่คือ อย่างน้อยก็จะทำให้เรามีสุขภาพดี แข็งแรง แล้วก็ ปราศจากโรคภัย แล้วก็เวลา จากปกติเราจะรับประทานอาหารที่ประเภทแบบพวกฟาสต์ฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือถึงแม้จะ ให้เราแบบอิ่ม แต่ พูดถึงเรื่องคุณภาพหรือว่าประโยชน์ที่เราได้รับอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็คือ อาจจะได้น้อยกว่าอาหารพวกชีวจิต อาหารคลีนฟู้ดอะไรอย่างเงี้ยครับสำหรับคำแนะนำในการเลือกรับประทานอาหารนะครับ ก็คืออย่างแรกที่เราสามารถทำได้ก็คืออะไรที่อยู่ในธรรมชาติที่สามารถรับประทานได้ ล้วนมีแต่ ประโยชน์ทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ต้องรับประทานอาหารให้ตรงเวลาครบ5หมู่ แล้วต้องเลือกรับประทานอาหารที่สด แล้วแบบมีอยู่ในธรรมชาติครับ แล้วก็ ทานอาหารพวกประเภทคาร์โบไฮเดรตที่มาจากธรรมชาติไม่ผ่านการขัดสีอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ รับประทานอาหารให้ครบ5หมู่ แล้วก็หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะรับประทานโปรตีนให้เป็นส่วนมากโดยเฉพาะเนื้อปลานะครับ
ในช่วงนี้เราไปฟังความรู้สึกของผู้ที่เข้าร่วมโครงการกันดีกว่าค่ะว่า กิจกรรมในครั้งนี้ได้ให้อะไรกับพวกเขาเหล่านั้นบ้าง พร้อมแล้วไปติดตามชมพร้อมกันเลยค่ะ
สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ อย่างแรกเลยผมก็ได้ข่าวประชาสัมพันธ์นะครับ จากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่นะครับ จากสาขาคหกรรมศาสตร์นะครับ จะมีการอบรมการทำอาหารเกี่ยวกับอาหารที่เป็นอาหารเพื่อสุขภาพครับ จึงมีความสนใจว่าเราเรียนผ้าแต่เราอยากมีความรู้เกี่ยวกับด้านอาหาร ผมจึงคิดว่าถ้าเราได้มาเป็นส่วนหนึ่งของโครงการนี้เนี่ยน่าจะให้ประโยชน์อะไรแก่กับตัวเราครับ ก็หลังจากที่ได้ทำอาหารได้เรียนรู้สูตรเนี่ยก็ทำให้ผมเห็นว่าการทำอาหารเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่ง่ายเลยนะครับ กว่าจะเป็นอาหารให้เรารับประทาน มาจนถึงทุกวันนี้เนี่ยต้องผ่านกระบวนการต่างๆ มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลรักษาวัตถุดิบต่างๆนะครับ และมาจนถึงขั้นตอนการปรุง หากเราปรุงผิดพลาดไปแม้แต่นิดเดียวเนี่ยอาจจะทำให้รสชาติของอาหารเราเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับ วันนี้นะครับก็ได้ทำเมนูเกี่ยวกับ Green in Your Meal นะครับ จะเป็นเมนูเกี่ยวกับการทำที่มีวัตถุดิบในการนำกุ้งมาเป็นส่วนผสมในการทำนะครับ แล้วก็ยังมีการทำลาวิโอปลาต้มยำน้ำใสนะครับ และยังมีอีก เมนูต่างๆ อีกมากมายเลยนะครับ ซึ่งวันนี้ได้ทดลองทำ 3-4 เมนูด้วยกันครับ ก็หลังจากที่ได้ร่วมกิจกรรมนี้แล้วนะครับ ผมก็จะนำความรู้เนี่ยไปทำอาหารให้ตนเองกิน ซึ่งวันนี้เนี่ย ก็ปกติเวลาเราทำอาหารเราก็จะแบบใส่ตรงนั้นตรงนี้หยิบจับตรงนั้นตรงนี้ ตรงนั้นตรงนี้อาจจะขาดหายไปบ้าง แต่วันนี้เราได้รับความรู้แล้วก็สูตรที่เป็นเพื่อสุขภาพอย่างถูกต้อง โดยปกติก็ไม่ค่อยได้ทานอาหารประเภทนี้ ส่วนมากก็จะเป็นถ้าเป็นอาหารที่ทำเองก็เป็นอาหารง่ายๆนะครับ เช่นเมนูมาม่าอย่างเงี้ยครับ เมนูไข่ทอดเป็นเมนูของเด็กหอครับ ก็ถ้าจะออกไปกินตามร้านอาหารตามสั่งเนี่ยก็มีผัดก็เป็นพวกอาหารตามสั่งผัดกะเพราข้าวผัดอย่างเงี้ยซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแม่ค้าที่เขาปรุงให้เราเนี่ยมันจะถูกต้องตามลักษณะสุขอนามัยหรือเปล่า จะมีประโยชน์ให้กับแก่ตัวเราเนี่ยมากน้อยแค่ไหนครับ ก็คิดว่าตอนนี้มีความรู้แล้วก็รู้ได้เห็นถึงวิธีการทำผมก็คิดว่าจะนำไปรับประทานบ่อยๆ แล้วก็จะติดตามเมนูที่ทำเพื่อสุขภาพ เพราะเราตอนนี้เราต้องดูแลรักษาสุขภาพของตนเองด้วยครับ
มันได้ความรู้หลาย ๆ อย่างอะครับหนึ่ง ได้ทั้งเพื่อน ได้ความสนุกสนาน ได้ความรู้ที่จะนำไปใช้ในชีวิตประจำวัน ผมเป็นคนที่ไม่ ค่อยทำอาหารเลยครับ ก็ต้องเข้ามาก็ได้เมนูหลาย ๆ อย่างในวันนี้ครับ รู้ว่าเราต้อง เตรียมตัวยังไงในการทำอาหาร เพราะการทำอาหารมันไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยครับ กว่าจะรังสรรค์ออกมาแต่ละเมนูนี้มันยากมากครับแต่ต้องเตรียมส่วนผสม ทุกอย่าง ถ้าส่วนผสมไม่ครบอาหารอาจจะออกมาไม่อร่อยก็ได้ครับ ก็คงจะเอาไป ทำในชีวิตประจำวันครับ เพราะทุกวันก็กินแต่มาม่าอยู่หอทุกวันก็ มาเรียนวันนี้ก็ได้เมนูหลาย ๆ อย่างก็เอาไปปรับใช้ไปทำที่หอกินเองครับ อยากจะฝากถึงนะครับ ให้เลือกกินแต่อาหารที่มีประโยชน์ ผักผลไม้กินอาหารให้ตรงเวลานะครับ กินให้ครบ 5 หมู่ครับ
คือโครงการนี้เป็นโครงการที่ เหมาะสำหรับนักศึกษานะคะ มีจุดสนใจว่า อยากทำอาหาร ได้ รู้จักเมนูต่างๆที่เชฟได้สอนนะคะ ได้รู้วิธีการทำอาหาร หลากหลายเพื่อสุขภาพค่ะ อยากให้ ท่านผู้ชมนะคะ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์และดีต่อสุขภาพ เช่น ผัก แล้วก็ผลไม้ต่างๆที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายค่ะ
ก็เพราะว่ากิจกรรมนี้คือมันน่าสนใจครับได้ทำอาหารแบบแปลกๆเมนูใหม่ๆอะไรอย่างเงี้ยครับก็วันนี้ได้เรียนรู้การทำเมนูใหม่ๆอะครับแบบเมนูเป็นเมนูเพื่อสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับมี Taste of Nature กับยำดอกขจรชีวจิตครับ Taste of Nature นี้จะเป็นข้าวหุงกับ ถั่วแดงแล้วก็จะมีอกไก่ย่างครับ ยำดอกขจรนี่ก็จะเป็นยำดอกขจรแล้วก็ห่อด้วยแผ่นปอเปี๊ยะยวนครับถ้าเมนูทั่วไปมันก็จะรสชาติจะจัดจ้านและเมนูสุขภาพนี้จะรสชาติจะอ่อนกว่าครับ
การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะคะ ดังนั้นแล้วหากต้องการมีสุขภาพที่ดี อย่าลืมดูแลตนเองด้วยการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ รับประทานอาหารให้ครบทั้ง 5 หมู่ และพักผ่อนอย่างเพียงพอค่ะ สำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการ CMRU InBox แล้ว คุณผู้ชมสามารถกลับมาติดตามเรื่องราวข่าวสารดีๆ จากรั้วมหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ได้ ทางสถานีโทรทัศน์มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ VTV เคเบิลทีวีของคนเชียงใหม่ และทางลิงก์ YouTube ด้านล่างนี้เลยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ